ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชมนะครับ วันที่น้องๆทหารใหม่ได้พบกับ ญาติผู้ปกครองนะครับเป็นวันแรกนะครับหลังจากที่เข้ามา ฝึกนะครับอยู่ในหน่วยนะครับ เป็นเวลา 18 วันนะครับวันนี้ก็
การแก้ปัญหา
จะได้พบผู้ปกครองนะครับ
อย่างแรกเลย
มาดูว่าผู้ปกครองจะ จำน้องๆได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่เข้ามานะครับเราก็มาลงทะเบียนนะครับแล้วก็ผู้ฝึกทหารใหม่ก็อธิบายว่าน้องมาอยู่นะครับที่นี่
เครื่องหมายครูทหารใหม่นะครับ
มีภารกิจ
ซึ่งครูชุดนี้ก็จะเป็นครูที่
หรือฝึกอะไรบ้างนะครับ ก็ฉายวิดีทัศน์ให้รับชมนะครับ
ไปดูแลน้องทหารใหม่อีกทีหนึ่ง
หลังจากนั้น ก็น้องๆก็ออกมาตั้งแถวนะครับเพื่อทำการฝึก
ลำดับต่อไปนะครับ ได้แสดงกิจกรรมนะครับ
ให้
ผู้ปกครองถ้าเห็นบุตรหลานของท่านแล้วก็จะรู้ว่า
ผู้ปกครองรับชมเล็กน้อยนะครับไปดูภาพบรรยากาศ
อยู่ข้างนอกดูสะเงาะสะแงะไม่เอาอะไรเลยตื่นสายนะครับเข้ามาด้านในก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเชื่อว่ากลับบ้านครั้งแรกเนี่ยเชื่อเลยว่าน้องๆอาจจะชินในการตื่นตี
กันเลยครับ
5:30นะครับผู้ปกครองอาจจะเห็นว่าน้องๆตื่นมาทำอะไรตี 5:30อะไรเงี้ย ทหารใหม่ แถว ตุ้ม ลำดับต่อไปนะครับ ผู้ฝึกจะสั่งซ้ายหัน ทหารใหม่ ซ้าย ซ้าย
ตอนนี้ทหารใหม่ก็จะทำการ กราบนะครับ
ทหารใหม่
ผู้ปกครองนะครับ
พนมมือ ทั้งหมดกราบ อึบ มือลง ทั้งหมดลุก
ตอนนี้น้องๆทหารใหม่ก็จะมาพบกับผู้ปกครองนะครับเป็นครั้งแรกครับ
ญาติมาไหม มีอะไรจะพูดกับแม่ครับ
เป็นคนที่ของประเทศชาติ
เดี๋ยว
<laughs>
ชายอยู่นี่ เร็ว พี่ชายอยู่นี่ลูก พี่ชายนี่มาหาพี่ชาย เย็นแล้ววะ อารมณ์ดีแล้วบ่อยู่กับพ่อเขาน่ะ
ลูกสาวเหรอครับ ลูกสาวใช่ไหม ดีใจไหมได้เจอลูก มีลูกชายป่ะน้อง แล้วทุกคนครับ
ทดสอบทดสอบ โหลโหลโหล
ได้มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างคา คำพูดลูกหัวใจฉันชอบเธอ แม้เราห่างแสนไกล จากสายลมและดาวบนฟ้าดูแลเธอให้ดี ความสัมพันธ์มีแสงดี หากเป็นเพียงแค่เพียงแสงของไฟ ฉันไม่ต้องการ
ไอ้ยา อืมเอาเลยเอาเลยทำงานอยู่ทำงานอยู่ กินข้าวอร่อยไหมครับ คุณโตครับ กินข้าวอร่อยไหม วัตติ กินข้าวอร่อยไหม พูดใต้ให้ฟังหน่อยแหลงใต้ให้ฟังหน่อย ภาษาใต้อ่ะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างวันนี้ อาหารใต้เหรอ มีอะไรบ้าง เอาดู ลอยลอยได้ไหม ลอยเลย อิ่มมาก กลับไปโดนแดกใช่ไหม ล้อเล่นล้อเล่น อืม พี่ร้อน
เที่ยงไม่ต้องกินลูกข้าวเที่ยงไม่ต้องกินอิ่มแล้ว
แจ็คกี้ครับ วันนี้กินข้าวกับอะไรครับวันนี้
ตามมาคงเราเพื่อน
กินข้าวอร่อยไหมครับ กินข้าวอร่อยแล้วคนรักมาหาเนาะใช่ไหม
เดี๋ยวมาเบิ่งนี้
ไม่ ของครูดิ เป็นไงบ้างครับ วันนี้กินข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ได้อะไรกินข้าวบ้างครับวันนี้
หลายอย่างครับ
หลายอย่าง ออกกล้องนะครับ คุณเอ อร่อยมากใช่ไหม แต่ยุโปเนี่ยยุโปเนี่ย อร่อย วันนี้คุณปอยกินข้าวอร่อยไหมครับ
ใช่ครับ
แซ่บ วันนี้มี KFC กับ อะไรหลายอย่างใช่ไหมครับ วันนี้ใครมาเยี่ยมญาติครับวันนี้
นี่แฟนมาเยี่ยม
แฟนมาเยี่ยมเหรอครับ
อร่อยมากครับ
ไอติมนี่อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อย <laughs> วันนี้กินข้าวอร่อยไหมครับ
โอ้อร่อยมากครับวันนี้กินกับ
กินกับใช่ไหมครับ ได้อะไรกินบ้างครับวันนี้
ได้ KFC กับมะม่วงแผ่นครับ
มะม่วงแผ่น
ครับ
มะม่วงแผ่นจากฝั่ง
ไม่เชื่อลองชิมดูครับ
ไม่
แผ่นจากกาฬสินธุ์ครับ
จากกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ครับผม
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยครับอร่อย นี่ก็คุณแม่นะครับคุณแม่
ไม่ได้เป็นตากล้องเหรอ
อ่า
อันนี้สมมติเหรอครับ
บันทึกแล้ว
ครับ ครับ
นี่ก็ซูมเข้าซูมออก
อ๋ออันนี้หมุนหรือกด
อันนี้ซูมเข้า
อ๋อเหมือน รอยเกม
เพลงนี้ เราได้
ผู้ปกครองสามารถปรบมือไปพร้อมกับเราได้นะครับสามารถปรบมือคลอไปพร้อมกับเราได้นะครับ
มองเธอคนเดียว ให้เกี่ยวแต่ฝันไป เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรมาหาเธอ
ก็ประมวลภาพนะครับสำหรับวันเยี่ยมญาติทหารใหม่ก็ มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องนายน้อย948ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ